สวัสดีครับผมมื้ออันนี้ก็จะพามาต่อนะครับผมจากเมื่อกี้ครับเป็นถนนหมายเลข สองสองสามหกนะครับผม เส้นนี้สิไปฮอด อันทุ่งกระบากระใบนะครับผม ซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับผม ซึ่งอยู่ประมาณประมาณสิบกว่ากิโลเกือบยี่สิบกว่ากิโลนะครับผมจาก บ้านสำโรงเกียรติออกไปนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้ไป ฮอดนั่นผมสิไปแยกทางบ้าน ที่ไปสวนนะครับผมไปทางทับทิมสยามนะครับผม ก็คือที่แยกมองหมู่บ้านสันติสุขนะครับผม เส้นนี้ก็สิพาพี่น้องมาชมอันสวนยางนะครับผม สวน ทางทางทั้งสองทางนะครับผม มีสวนยางสวนยางหลายๆครับผม แล้วก็ธรรมชาติครับ ถือว่าจัดเต็มครับ <laughs> ความร่มรื่นความชุ่มชื่นนะครับผมช่วงเอา เขาวันเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องครับผม นี่ครับเจอฝูงใหญ่เลยครับผมค่อยๆ เป็นฝูงอัน อันควายนะครับผมหรือกระบือนะครับผม นี่เส้นนี้สิไปน้ำตก สำโรงเกียรติพร้อมครับผม กับเหลืออีกประมาณประมาณบ่ฮอดกิโลนะครับก็สิฮอดน้ำตกสำโรงเกียรติครับผมน้ำตกสำโรงเกียรติเนี่ยสิเป็น สิเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับผม หรือที่รู้จักกันในน้ำตกปีศาจสมัยแต่ก่อนเขาจะเอิ้นมัน เป็นน้ำตกปีศาจนะครับผมก็มี ทหารพรานชุดหนึ่งชุดนึงนะครับผมเป็น น่าจะเป็นหน่วยเขาชื่อว่าหน่วยเนี่ยเป็นหน่วยปีศาจนี่แหละครับผม นี่ครับผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับผม เป็นน้ำตกสามโลกเกียรตินะครับพี่น้องครับผมเนี่ยครับ แต่ตอนนี้น่าซีไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะ น่าสิปิดอยู่ครับช่วงนี้ นี่ครับ แถวนี้ก็สิมีการรับซื้อ ไม่ยูคาไม่ยางไม่ยางที่ตัดมาขายนะครับผม บรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นแบบร่มรื่นตอนช่วงนี้มันฝนมันตกนะพี่น้องนะ มันก็เลยแนมไปใส่กับ เขียว นี่ครับผมเข้าเขตบ้านสันติสุขแล้วครับ นี่คือบ้านสันติสุขนะครับผม เข้าเขต ในชุมชนอะไรนี่ครับผม ก็สิมีการที่ชาวบ้านเอาอย่างมาขายช่วง หน้ายางนะคนกรีดยางก็เอายางมาขายกัน มาซื้อยางกินอยู่แถวนี้ ทางขวานี่ก็เป็นสำนักสงฆ์สันติสุขนะครับผม เลี้ยวขวามานี่ครับไปครับผมโครงการทับทิมสยามครับผม เพชรค่ะอนุรักษ์ที่เก้านะครับผม เป็นการ มันจะมีป่าชุมชนอยู่ครับโครงการ ป่านั่นที่มีน้ำตกก็งามอยู่ครับผมเคยเคยเข้าไปอยู่หลายเทื่อแล้วครับแต่ว่า ทางเข้าไปสิลำบากนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ที่ตรงไปนะเป็นถนนหมายเลขสองสองสามหกครับผม ไป ทุ่งกระบากระบายแต่ผมจะเลี้ยวเข้าไปทางนี่เป็น ทางเข้าไปทางสวนยางหรือสวนไฮสวนหน้าครับผม เส้นนี้ก็จะมีการปลูกพืชหลายอย่างผสมกันอยู่ครับผม มีทั้งอันสวนยางสวนทุเรียนสวนเงาะ สวนลำไยนะครับผมนะ มันกรีด กรีดบ่ได้แล้วครับพี่น้องยางต้นยังเปียกอยู่ครับ อันนี้ก็นาสิทางที่บ่ดีปานใดช่วงนี้นะครับผม แต่ช่วงช่วงสั้นๆแล้วครับผมประมาณกิโลนึงนะครับผม ทางก็สีแต่แต่ละเกรด แต่เกรดให้มันมันแล่นได้ปกติดีแล้วครับผม แต่ก่อนจะเป็นหลุมยังหนักครับผม หลุมหลายก็นี่อยู่ครับ แล้วพี่น้องก็สิเห็นซ้ำได้สัมผัสมาสัมผัส สวนยางข้างๆนี่นะครับผมเป็นอุโมงค์สวนยางเห็นไหมครับผม นี่แหละครับ ก็สีงามปานนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็สีเขียวขจีนะครับถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ช่วงพัดใบนะครับผม สีบ่เห็นความเขียวเลยครับผมมีแต่แบบใบร่วง ต้นใบก็แทบบ่มีครับ นี่ครับช่วงนี้ก็ทาง สิเริ่มดีแล้วครับ กาสิดีจากช่วงนี้ไปนะครับผม บางนะ
ไม่ใช่ ที่โมว่าใคร
ฮะ
ที่โมไม่ใช่หรอก
โมอะไร คนแก่
แก่
นี่ครับผม เนี่ยเส้นนี้สิเป็นแบบ เส้นที่งามครับผม บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ความงามเนี่ยโอ้โหว่าว่าถ้าช่วงหน้าหน้านี้ก็ถือว่าดีนะครับ มันชุ่มชื่นนะครับผม อันนี้เป็นเส้นที่ไปสวนยางสวนเงาะสวนทุเรียนนะครับผมที่หลายๆคนบอกว่า โอ้โหคืองามแท้เส้นนี้ครับเส้นนี้ผมว่างามเลยนะแต่ว่าเบิ่งการอ่านแล้ว ถือว่าเฮ็ดเฮ็ดได้ดีอยู่ครับผม นกยางกา อ๋ออีกาครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม เบิ่งบรรยากาศสอง ทางทางของ เส้น ไปฮอดบ้านทับทิมสยามนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง งามบ่ครับผม แต่เนื่องจากมีอันสายอันเสาไฟฟ้าครับมันก็เลยบ่บ่เป็นแค่อุโมงค์นะครับผมมันสิเป็นแบบ อันนั้นมาข้างเดียวนะครับผมแต่ข้างพุ่นก็สิต้องตัดออกเพราะว่า ต้นยางเนี่ยมันเอ็นว่ามันสิถือสายไฟนะครับผมก็เลยต้องตัด เห็นบ่ครับพี่น้องครับความงาม สุดยอดครับผม หลายๆคนอาจจะบ่เคยสัมผัสแบบนี้แต่หลายคนหลายๆคนก็เคยสัมผัส แต่ทั้งมีทั้งแบบเคยมาเจอหรือเคยมาสัมผัสก็มีนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่ให้อยากให้พี่น้องได้มาเห็นได้มาสัมผัสนำกันนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรครับผม แต่ช่วงกลางคืนสิเงียบนะครับถนนเส้นนี้ กะ กะสิมีกับ กับพี่น้องที่มากรีดยางกันแหละช่วงกลางค่ำกลางคืนครับผมเพราะว่ากลางคืนก็สิมีรถแล่นตลอดคืนอยู่ครับผมว่า ก็สิมีคนขึ้นมากรีดยางครับช่วงกลางคืนเพราะว่ายางมันส่วนมากแล้วเขาเจ้าสิกรีดช่วงกลางคืนกัน แต่นอกจากจำเป็นอีหลีที่แบบว่า กรีดไม่ได้แล้วกลางคืนเนี่ยก็ต้อง มาลักเอาตอนกลางเว้นนะครับผม นี่โอเคนะครับข้างหน้านี่คือคือบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับผม